10 โมงเช้ามาฟังมาฟัง ฉันเล่าเรื่องราว10 โมงเช้ามาดูมาดู รับรู้เรื่องข่าว ไม่ว่าเช้า ไม่ว่าสาย ไม่ว่าค่ำหรือบ่าย ครบทุกรสทุกเรื่องทีเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกัน ได้คุยข่าว10 โมง ได้คุยข่าว10 โมง
ชมคะรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะคะ ช่วงของบางใหญ่เตาปูนนะคะระยะทาง 23 กิโลเมตร ใช้เวลาในการก่อสร้างทั้งหมดนะคะ 6 ปีด้วยกันค่ะ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการจราจรติดขัดบ้างนะคะ แต่ว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ก็มีการเปิดให้ทดลองใช้บริการกันแล้วนะคะ โดยหวังว่าจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการจราจรติดขัดนะคะในช่วงของกรุงเทพฝั่งตะวันตก โดยเฉพาะในช่วงรอยต่อจังหวัดนนทบุรีและก็กรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะรายการของเราก็ได้รับเกียรตินะคะจากท่านผู้ว่าพีรยุทธ์สิงห์พัฒนากุลนะคะผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นั่นเองนะคะวันนี้ก็จะมาให้รายละเอียดถึงความจำเป็นสำหรับรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่จะใช้ในเส้นทางนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เริ่มต้นเรียนถามท่านก่อนเลยครับ ถึงความจำเป็นของรถไฟฟ้ามหานครสายสีม่วง รวมไปถึงประโยชน์ครับที่ประชาชนและก็ผู้โดยสารที่จะได้รับจากการเปิดให้บริการนี้ครับ
ครับรถไฟฟ้าสายสีม่วงนี่ก็ได้รับการพัฒนาเพื่อให้เป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อการเดินทางของประชาชนในเขตปริมณฑลและกรุงเทพพื้นที่ชั้นในนะครับ
ครับ
สำหรับประโยชน์ของรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับคงเป็นที่ทราบดีนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยการจราจรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยค่อนข้างจะวิกฤตนะครับ
ครับ ครับ มากๆฮะ
รถไฟฟ้านี่ก็จะเป็น เส้นทางเลือกให้ประชาชนนะครับซึ่งเรามั่นใจว่ารถไฟฟ้าเนี่ยสามารถให้บริการที่รวดเร็วและปลอดภัยนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยการที่มีเส้นทางรถไฟฟ้าเข้ามาในเขตพื้นที่เนี่ยก็จะทำให้เกิดการพัฒนาพื้นที่ตามแนวเส้นทางนะครับ
ครับ อืม ครับ ใช่ อืม
รวมทั้งการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของพื้นที่ด้วยครับ
ครับ
ทีนี้ในส่วนของสถานีคลองบางไผ่นะคะไปถึงเตาปูนเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสายสีม่วงเท่านั้นเอง
อืม
แต่ทีนี้พอแบบเต็มรูปแบบของสายสีม่วงแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงอะคะ
ครับ
คือรถไฟฟ้าสายสีม่วงนี่ความจริงเป็น หนึ่งเส้นทางในแผนแม่บทรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งมีทั้งหมด10
อืม
เส้น10 สายทาง
ครับ
สีม่วงเนี่ยได้รับการออกแบบให้มีความยาวทั้งสิ้น 46 กิโลเมตรนะครับ
อืม
ในช่วงของบางใหญ่เตาปูนเนี่ยความยาวระยะทาง 23 กิโลเมตรเราเรียกว่าเป็นสีม่วงส่วนเหนือนะครับในอนาคตเนี่ยเราจะเริ่มก่อสร้างสีม่วงส่วนใต้นะครับจากเตาปูนไปราชบูรณะนะครับเราคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างในปี
ครับ ครับ
2560 และคิดว่าจะเปิดเดินรถได้ประมาณ
อืม
2566 ครับ
ทีนี้ในเรื่องของการที่เปิดทดลองการเดินรถไปแล้วเนี่ยมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะหรือว่าทุกอย่างโอเคเป็นไปตามแผนที่วางไว้คะ
ครับ
ครับคือการเปิดทดลองการเดินรถเนี่ยนะครับก็เป็นขั้นตอนหนึ่งก่อนที่เราจะเปิดเดินรถจริงนะครับก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้
ครับ
พนักงานเนี่ยนะครับที่ได้รับการฝึกอบรมมาแล้วขั้นหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ได้ทดลอง
อืม
ทำงานจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมการเดินรถการซ่อมบำรุงรวมทั้งการให้บริการ
ครับ
อือฮึ
ผู้โดยสารในสถานีจริงนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเราได้เริ่มตรงนี้มาแล้วตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยครับเราจะดำเนินการเป็นระยะเวลาประมาณ2เดือน
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนก็ให้ความสนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมากนะครับ
นะครับ ครับ
แล้ว ผลปรากฏออกมาจนปัจจุบันก็รู้สึกว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีครับ
นะครับซึ่งจะเริ่มเปิดใช้งานจริงคือวันที่
วันเสาร์ที่ 6 สิงหาคมครับ
6 สิงหาคมแต่ว่ามีอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมครับที่ผู้โดยสารจะได้รับความสะดวก
สะดวกสบายอืม
มากยิ่งขึ้นด้วยก็คือจะมีบัตรเป็น MRT Plus
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับอยากเรียนถามท่านตรงนี้นิดนึงครับ
ครับ คืออย่างนี้ครับพอเราเปิดรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ
ครับ
มันก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีบัตรโดยสารสำหรับผู้โดยสารนะครับซึ่งเราก็ได้ออกแบบบัตรโดยสารเนี่ยเราให้ชื่อว่า
ครับ
MRT Plus
อ๋อครับอืม
บัตรนี้เนี่ย จะสามารถใช้ร่วมกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินได้นะครับรวมทั้งเราได้วางแผนไว้ว่าจะใช้ร่วมกับรถไฟฟ้าสายอื่นๆของรฟม.ด้วยในอนาคตนะครับ
ครับ อืม
ก็พูดง่ายๆว่าผู้โดยสารเนี่ยถ้าขึ้นจากสีม่วงมาเนี่ย
ครับ
ถือบัตรนี้เข้ามาในระบบนะครับก็สามารถที่จะเดินทางต่อเนื่องไปยังรถไฟฟ้าสายเฉลิมรัชมงคลได้โดยที่ไม่เสียค่าแรกเข้าระบบนะครับและนอกจากนั้นค่าโดยสารเนี่ยผมขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งก็คือค่าโดยสารของสายสีม่วงเนี่ยก็ได้กำหนดไว้นะครับที่อัตรา
อืม ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ
14 ถึง 42 บาทนะครับอันนี้เฉพาะสายสีม่วงนะครับ
ครับ สีม่วงอืม
แต่ถ้าสมมติผู้โดยสารเดินทางต่อไปในสายสีน้ำเงินเนี่ย
ครับ
อย่างที่ผมกราบเรียนแล้วนะครับคือเราไม่คิดค่าแรกเข้า
ครับ
นะครับแล้วก็จะมี ค่าโดยสารสูงสุดอยู่ที่70 บาทนะครับซึ่งก็จะถูกกว่าถ้าคิด2ระบบแยกกันนะครับแล้วผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารถไฟฟ้าสายสีม่วงถ้าเปิดเดินรถเนี่ยก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกและรวดเร็วและหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจของพื้นที่ด้วยครับ
อืม ใช่ ครับ นะครับ6 สิงหาคมนี้เริ่มต้นวันแรกสำหรับการเปิดให้บริการสายสีม่วงครับผม
ใช่แล้วนะคะก็อยากให้ใช้บริการกันเยอะๆนะคะต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่ารฟม.ด้วยนะคะที่มาให้รายละเอียดกัน
ครับ ขอบพระคุณนะครับ
ครับ
ในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ในคุยข่าว10 โมง